มันมีใบไม้ใบนึงมันหล่นมาจากไหนแล้วก็ไม่สนใจอยู่ในจุดวาง เหมือนกับวางหน้าตักอย่างนี้ ใบไม้หล่นมาใบหนึ่ง ลุงเก็บใส่กระเป๋าซะเลยสิ้นเรื่องไป ตอนนี้ก็เก็บอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้า ติดตัวติดตัว ถามว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร เอ่อภาวะอากาลิโกเนี่ยมันเป็นภาวะของที่บอกว่า มันคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้หรอกครับว่าอะไรเกิดขึ้น แต่เวลามันเกิดขึ้นมาปุ๊บลุงจะถือว่าเป็นรหัส รหัส นะ ในขณะที่กำลัง อยู่ในจุดนั้นแล้วพูดถึงเรื่องอะไร นะ คำว่ารหัสตรงนี้ ขออนุญาตย้อนรอยไปยังโอ้โหหลายปีหลายสิบปีที่ผ่านมา ไปอินเดีย นะ ไปจุดนั้นก็คือริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ไปหมู่บ้าน ห่างจาก แม่น้ำเนรัญชราประมาณสักสามกิโลสองกิโลสามกิโลเนี่ยครับ ต้องเดินไปนะ <laughs> เดินไป เดินตักไต่ตักไต่เดินข้ามทุ่งไปอย่างนี้ก็ตามคันนา จุดนั้นนะมันจะมีเนินดินขึ้นมาอีกหนึ่งตรงกลางเนินดินจะเป็นต้นโพ ฟังในตรงนี้สำคัญนะครับ ลุงก็ไปตามปกติเหมือนชาวบ้านเข้าไปนั่นนะครับอยู่ๆก็กิ่งโพ กิ่งโพมันก็ มันหักมาจากกิ่งลอยแล้วลอยลงมาเลย ลอยลอยลงมาเลยนะ เอ๊ะลุงคว้าหรือเปล่ามันเป็นนะ จำไม่ได้เลยครับ ส่วนมากลุงจะคว้าก่อนตกถึงพื้นดินอ่าคว้าใช่ใช่ใช่คว้า คว้าเก่งโพนั้นมา ถามว่ามันคืออะไร อยู่ๆมันก็มีรหัสไง กิ่งโพนี่มันลอยเรื่อยลงมา แล้วก็พอจะลำดับได้ว่าอ๋อต้นโพ กิ่งโพต้นโพ อ่ะเอาไว้ในใจ ไอ้นี่มันผู้คนก็มีเยอะแยะนะเพราะว่าเนี่ยในจุดเนี้ย นั่นคือส่วนที่หนึ่ง เรื่องใบโพต้นโพเนี่ย โอเคนะ ก็ได้รหัสหนึ่งมาในส่วนตัว นี่พูดถึงอินเดียนะครับไปอินเดียอีกจุดหนึ่ง จุดนั้นเป็นสถานที่ที่ ชาว ชาวกลุ่มโอม ก็คือชาวพราหมณ์นะฮะ ก็มีพื้นที่ อยู่เฉพาะในการกราบไหว้บูชา ดอกดาวเรืองนี่เต็มไปหมดเลย ตอนนั้นเดินตามพระสงฆ์รูปหนึ่งเจ้าวาดวัดอนันทาชื่อว่าพระมหาด็อกเตอร์ฐานทอง นะ ท่านพาเดินไปดูอ่าดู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 พิธีกรรมต่างๆนะ ในระหว่างนั้นมันก็มีอะไรต่างๆลอยมาในอากาศจากอากาศนั้นลอยมา มันเหมือนขนนกกันแล้วกันอย่าแต่ไม่ใช่ขนนกนะฮะเอารูปลักษณ์ที่อธิบายให้ฟังเหมือนขนนกมันปลิวลงมานะฮะ ไอ้ลุงมองเห็นด้วยสายตาปุ๊บก็คว้าเหมือนกันเอามือไปรองรับไม่ให้ตกพื้นดินไง นั่นก็เป็นรหัสหนึ่งในส่วนตัว คืออะไรอย่าอธิบายไม่ต้องอธิบายหรอกครับมันคืออะไร รหัสของใครของมันนะครับ <laughs> เอาล่ะ กลับมาถึงรหัสใบไม้ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยครับก็หนึ่งในนั้นก็ทำนองเดียวกัน แขม้านั่นคือรหัสของเขา พอเวลาเขาจะไปพูดเขาไปทำอะไรต่างๆนะมนุษย์พันหัวงอก <laughs> มันจะมีพวกนี้ขึ้นมา เสมอๆนะครับบางทีก็ มี วันนี้อีกทีหนึ่งจุดหนึ่งมันก็เป็นรหัสอีกอันหนึ่ง กำลังอยู่ใน ในพื้นที่ตรงนั้นเลยนะ โอเค ที่นั่นจะเรียกว่าลาน ลานขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์ ที่บนยอดดอยอินทนนท์ แล้วก็ไปจอดรถตรงนั้นแล้วมันมีที่ทางเดินที่เป็นหน้าผาซะหน่อยหนึ่ง ลุงก็ไปนั่ง พูดอะไรต่างๆนะก็คงจะตามเองแล้วลุงไม่จำอยู่แล้วแหละครับพูดพูดมาก็ไม่เคยจำ ไปไปมามันจะมีรหัสหนึ่งมีนกมันร้อง โอ้โหร้องประมาณสักใช้เวลาประมาณสัก สิบห้าวินาที หรือยี่สิบวินาทีแล้วก็เนี่ยคนไหนที่ดูคลิป สดๆก็จะรู้นะครับว่าลุงจะนิ่งแล้วฟังเสียงนกมันร้อง พอมันจบปุ๊บเท่านั้นนะครับ อะไรเกิดขึ้นทีเนี่ยฝนอีกแหละ <laughs> ฝนลงมาแบบเยี่ยวจักจั่นไม่รุนแรง โอเคนะ จุดนั้นนะครับ ฝนลงมาแบบผิวหนังมันก็ รู้สึกได้นะครับ อ้าวจบจากตรงนี้ทีหนึ่ง ก็กลับกัน ก็ขับรถจากนึกว่าถึงที่พัก ในระหว่างขาลงดอยถึงนนท์ฝนตก รถ ปัดน้ำฝนก็วืดวาดวืดวาดอยู่ ก็ ประมาณสักหนึ่งในสี่ได้ไหม ของทาง คงไม่ถึงเดียฮะ ทางมันสามสิบกิโลขึ้นไป ตั้งแต่ตีนเขาขึ้นไปบน สามสิบสามกิโล หนึ่งในสี่ ระยะทาง ไม่น่าจะถึงดีนะฮะเอาหนึ่งในสิบก็แล้วกันอ่ะ นี่ผลปัดน้ำฝนหนึ่งในสิบก็แล้วกัน นะที่มันปัดอยู่ มาตลอดจนกระทั่งมาถึงที่ลุงกำลังนั่งตรงนี้ข้างหลังฉากเลย เห็นรถไหมโอ้โหวันนี้นะอลังการงานสร้างมาก พอเวลาเข้าที่พักปุ๊บฝนเท ยังไม่ได้เข้าห้องเลยนะเนี่ย อะไรมาถึงยังอีลุงตุงนางอยู่หน้าห้อง <laughs> ฝนก็มาแล้วทีนี้อ่ะอ่าอ่าทำไงต่อ ไอ้พวกก็ตั้งกล้องเลยแหละครับ นั้นบรรยากาศตรงนั้นโอ้โหอลังการงานสร้างมากครับผมฟ้าแลบฟ้าร้องยังเหลือเดี๋ยวฟ้าผ่า ท้าฟ้าแม่งเลยมึงมาเลยมึงแน่ <laughs> ก็เลยนึกถึงบรรยากาศหนึ่ง เขาท้าฟ้านะฮะ เคยได้ยิน เพลงเย้ยฟ้าท้าดินไหมครับ นะ คุณสุเทพวงศ์คำแหงนี่ไงเนี่ยเขาเป็นคนร้องความจริงมีหลายคนร้อง แต่เสียงสุเทพเป็นเสียงที่มันกินใจมากนะครับ เนี่ย ชื่อเพลงเย้ยฟ้าท้าดิน ฟ้าหัวเราะเยาะเย้ยเว้ยเว้ยฟ้า นะ ลุงก็ได้แค่นี้ <laughs> ต่อมาก็ เย้ยทั้งฟ้า ท้าทั้งดินสิ้น ยำเกรง หรือใคร เก่ง เกินค่า ฟ้า ฟ้าอะไรไม่รู้ ฟ้าต้องดูกันแล้วกัน <laughs> อัน สวรรค์ อยู่ในอก นรกนั้นหรือ ข้าจะถือ อยู่ในใจ ไม่มัวมอง รักการทำชั่ว มีหรือจะกลัวมนุษย์มันปลองหรือไงเนี่ย หากทำดี ฟ้าดินต้อง คุ้มครองเออ ปัง นึกถึงเพลงนั้น เพลงนั้นเป็นเพลง เพลงไตเติ้ลของรายการ เที่ยงคืนกับสิบล้อบ้านเรากับท่าน นะไม่รู้ว่าขึ้นรายการเพลงนี้ต้องนำหน้าเสมอ เพลงเย้ยฟ้าท้าดินนะครับ เป็นที่รู้กันเป็น เป็นอะไรเป็น signature ของรายการก็เรียกว่า title ของรายการโอเคไหม ว่าแล้วก็ว่าไปตามเรื่องตามเกิดตามมีของรายการนั้นนะ <laughs> จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะฝนตกตรงนี้โอ้โหมันบรรยากาศมันขึ้นมาซะแล้วเพราะนั้นอย่าถือสาลุงนะครับว่าเฮ้ย ก็ฝนมันตกแบบอลังการงานสร้างฟ้าแลบฟ้าร้องก็ มึงมาเลยท้าฟ้าผ่า <laughs> ท้าแม่งเลยฟ้าฟ้ากลัวทำไมวะ <laughs> <laughs> มีชาวเน็ตเขามีชาวเน็ตเขามีชาวอะไรเน็ตเตือน เฮ้ย ไม่กลัวอย่างนั้นนะ ผมบอกว่าความกลัวทั้งหลายจะมาจากความไม่เข้าใจทั้งสิ้น ในเมื่อลุงเข้าใจธรรมชาติ เออ ลุงจะไปรู้กลไกอัตโนมัติของธรรมชาติมันทำงาน มันรวมยังไงมันแยกกันยังไงลุงจะรู้ตรงนั้น เป็นกลไกธรรมชาติ double มันเป็นอัตโนมัตินะฮะ ธรรมชาติเกิดโดยอัตโนมัติ มันไปรู้คำว่า double อัตโนมัติเข้าไปทีหนึ่ง ก็เลย ลุงหงอก ก็เลยไม่วิตกอกกระเพื่อม <laughs> กับเสียง <laughs> ฟ้าร้องฟ้าผ่าสนุกแล้วซ้ำไปนะครับยิ่งฝนตกสังเกตไหมฮะ <laughs> กับกิริยาลุง ดูได้ที่ไหนเนี่ยนะ คนไม่คุ้นเคยโอ้ยนี่มันเกินบ้าอะไรบอกอะไรก็ลุงหงอกเกินบ้าเกินบ้า เล่าสู่กันฟังในบรรยากาศตรงนั้นนะครับ เออวันนี้แปลก ใส่เสื้อ